กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเมื่อวานนี้ เรื่องมีอยู่ว่านายพรานหลายคนหลงป่าอยู่คนเดียวอย่างเดียวดาย
เดนายพรานหลายคนหลงป่าอยู่คนเดียวอย่างเดียวดายด้วย อะไรของมันไม่ได้
นายพรานคนนี้เป็นคนขี้เหร่แต่หน้าตาดีที่สุด
เดี๋ยว
นายพรานเป็นคนมีรูปร่างสูงเหมือนคนแคระ
โคตรตีเลยสัตว์
ผอมเหมือนหมูและหัวล้านดกดำเงางาม
หัวล้านดอกดำมึงบ้าปะเนี่ย
นายพรานหลงทางอยู่ในป่าลึกที่มีตึกรามบ้านช่องมากมาย อยู่มาวันหนึ่งนายพรานได้พบกับม้าดำตัวสีขาว
หมาดำหมาดำตัวสีขาว
นายพรานจึงจับม้าขาวตัวสีดำนั้นเอาไว้ เพื่อใช้เป็นพาหนะ นายพรานกระโดดขึ้นขี่ม้า
มั่วโคตรมั่วเลย
ม้าวิ่งโรยโคลนฝุ่นตลบน้ำครึ่งแข้ง เมื่อเดินทางมาได้ระยะหนึ่งก็พบกับจระเข้ตัวหนึ่ง นอนอยู่บนต้นไม้สองต้น นายพรานไม่รอช้ารีบชักปืนสั้นยาวเก้าศอก
พ่อปืนสั้นยาวเก้า ไม่มาลีวะเนี่ย
มาป้องกันตัวนายพรานยิงออกไปหนึ่งนัดเสียงดังปังปังปังกระสุนเจาะเข้ากะโหลกแต่ไม่ทะลุผิวหนังของจระเข้จระเข้ร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้
เออ
นอนตายตาปริบๆหลับสนิทไปเลยหลังจากนั้นนายพรานก็นำเนื้อที่กระดูกของจระเข้มาย่างไฟในหม้อต้มน้ำเดือดแล้วเพื่อนำไปหารเย็นแต่กินตอนเช้า
เออ อะไรวะ เพื่อเป็นอาหารเย็นแต่กินตอนจะอะไรของมันวะ